กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Paladins นะครับ วันนี้จะมาสอนการตั้งค่าไม่ให้ซื้อของอัตโนมัตินะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยเราอยากจะออกของชิ้นนี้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 แต่ดัน มันเป็น auto ในการซื้อของบางทีก็ซื้อไม่ถูกใจไม่เหมาะกับตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับผม แล้วไปดูที่แถบบนนี้ครับ แล้วเลือกไปที่ setting gameplay นะครับ เลื่อนลงมาครับอันนี้ ตอนแรกเนี่ยจะเป็นคำว่า enable นะครับ เป็นออโต้ในการซื้อไอเทมนะฮะ แล้วให้ปรับไปเปลี่ยนเป็น disable นะครับ แล้วก็กด apply ไปครับ ไม่ยากฮะ โอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ยังไงมีอะไรจะถามหรือให้สอนอะไรอีกก็เม้นไว้ใต้คลิปได้นะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม หวัดดีครับผม